说到呢，就是非常感谢泰国的粉丝，还有所有的国际粉丝们所一直给他的这个爱和支持和鼓励，他非常感谢有你们。那他说，无无论是上上下下，或是遇到任何的风浪啊，大家都一直这样子的很贴心的给他这个支持，所以他非常感恩有你们，希望大家可以一直跟他们在一起，谢谢。
ภาษาจีนภาษาจีนนี่เขาพูดภาษาจีนเลย
Well，哦，พูดภาษาจีนอ่า
大家好，我是กัฟขออีกทีครับ你们想我吗？我想你们。โอ้อันนี้ยาวแล้วครับ
คุณคิดถึงกลัฟกับพี่มิวไหมครับ
พูดอะไร
你们想我和พี่มิว吗？
你们想我和พี่มิวมา
想คิดถึงนะครับคิดคิดคิดถึงมากครับ
คุณสอนเขายากไป
ครับ
เขาเพิ่งมาบางทีอาจจะยังปรับไม่ทัน
ครับผม
คุณไม่ยากเลยพูดตามหนุ่ย
ว่าไงครับ
เทียนหมีหมี
หมีหมี
อันนั้นพี่นุ้ยช่วยแปลหน่อยครับอยากจะสื่อถึงอะไรครับ
คุณฟังให้จบก่อน
ครับ
เทียนมีแต่ธูปไม่มี
เทียนมีแต่ธูปไม่มี
อ่า
คือเมื่อกี้มาดีแล้วจริงๆคือที่จริงมาดีแล้วนะครับเถียนมี่มี่นะครับก็คือว่าหวานมากๆนะครับใช่
การขัดขัดขืนพี่ได้ เออ ใช่ อ๋อเหรอ อุ้ยพี่รู้
มันดีแล้ว
แล้วเทียนมีแต่ธูปไม่มีแปลว่า
ไม่มีอะไรแล้วกันนะครับผม
เข้าใจมาตลอดว่ามีเพลงนี้
ไม่มีครับเถียนมี่มี่ครับเถียนมี่มี่
เออ เออแต่บอกตรงๆนะคุณคุณมารอบนี้ก็คือเป็นรอบที่รอบที่แล้วคุณอุ่นเขามาไว้
ครับ
ครับ
แล้วเขาเขาทิ้งบรรยากาศช่วงท้ายไว้แบบคลึกครื้นมากจริงๆ
สวยแล้ว
ครับ
คุณคุณมาแล้วคุณยืนนิ่งๆไม่ได้หรอกฮะมาแล้วต้องสนุกกับเราใช่ไหมดนตรีมาจะคือพรหมจรรย์เฮ้ยกำลังมัน
ทำไงครับ ผมนึกว่ามีต่อ
กำลังมันอย่าหยุดกำลังมัน ฉันคือพรหมจรรย์ จบตอนท้ายพี่เลย จบตอนท้ายให้พี่หน่อย
อ่ะจบยังไงครับ
ฉันคือพรหมจรรย์
ชื่อพรหมจรรย์เหรอครับ
เพลงพี่ละก่อน เพลงพี่ไม่เข้าถึงกราฟเลยเหรอ พี่โปรโมททุกรายการเลยนะ ผมให้เพลงพี่มาก่อนฉันถือพรหมจรรย์
ยังไงนะครับ ฉัน อ๋อถือพรหมจรรย์โอเค
ใช่ ฉันถือพรหมจรรย์
ฉันถือพรหม
ฉันถือพรหมจรรย์
ฉันถือพรหมจรรย์
โอเค เดี๋ยวพี่ชี้ปุ๊บกลับลองนะโอเคดนตรีมา
โอเคครับ ฉันถือพรหมจรรย์
ขอบคุณมากครับและนี่คือกลัฟคณาวุฒิ
ขอบคุณครับ
Thank you. โอ้โห